เพิ่งมา นั่นกัน
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมหมูสามชั้นค่ะสองกิโลค่ะ หมูสามชั้นสองกิโลนะคะเนี่ยค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มะเขือพวงครึ่งกิโลค่ะ มะเขือเจ้าพระยาครึ่งกิโลนะคะ กระชายฝอย ประมาณสองขีดครึ่งอะกระชายฝอยพริกไทยอ่อนสองขีด พริกชี้ฟ้าเขียวแดงกับใบมะกรูดนะคะ ก็มีพริกแกงใต้ขีดหนึ่ง พริกแกงเผ็ดขีดหนึ่งค่ะ มีนมสดนะคะครึ่งกระป๋อง น้ำปลา น้ำตาลทราย เกลือค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมัน พืชลงไปประมาณหนึ่งกระบวยนะคะ ใส่พริกแกงใต้ค่ะประมาณขีดหนึ่งค่ะ ผสมกับพริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณอย่างละหนึ่งขีดค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยค่ะ ค่ะพอพริกแกงหอมดีแล้วเราก็เอาหมูที่เราหั่นนะคะหมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่เกลือนะคะหนึ่งช้อนค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาประมาณสองช้อนค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะ เราจะผัดหมูสักแป๊บนึงนะคะไม่ให้หมูเหนียวเกินไปค่ะ เคี่ยวหมูแป๊บนึงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่กระชายฝอยนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะ ค่ะเราจะเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะคะ กะว่าให้น้ำขลุกขลิกนะคะ พอพอเดือดอีกครั้งเราก็ใส่มะเขือพวงค่ะ เราก็จะมาปรุงด้วยน้ำตาลค่ะ เราจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วเราก็จะชิม อีกทีนึงค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็มาใส่มะเขือเจ้าพระยาไปนะคะ ค่ะเราใส่นมสดประมาณครึ่งกระป๋องค่ะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ กับใบมะกรูดจ้ะ ค่ะตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้หนูมึง แม่ลืมพูดว่ามึงไม่ได้เปิดไฟ